สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าทุกคนที่เข้ามารับชมหนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกเลยจ้า ในคลิปนี้หนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกสิมาแบ่งปันสูตรน้ำ ขนาดแก้ว16 ออนเด้อพี่น้อง เอาไว้ทำกินทำขายจ้า มื้อนี้สิมาสอนปั่นแตงโมจ้าพี่น้อง กับอัน โกโก้ปั่นเด้อพี่น้อง ขนาดแก้ว16 ออนจ้ะเดี๋ยวมาลงมือทำแตงโมกันก่อนเลยจ้า อันนี้แตงโมหนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกก็ได้ทำการแกะเอาเมล็ดออกเด้อพี่น้องเพื่อความสวยงามเนาะแล้วก็กินง่ายนำจ้าพี่น้อง ใส่แตงโมลงไปเลยจ้า เดี๋ยวตวงน้ำแข็งด้วยแก้ว16 ออนจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้าพี่น้อง1แก้วตวง แล้วก็ตามเพิ่มอีกเล็กน้อยเด้อจ้ะเวลาปั่นเสร็จเทกลับใส่แก้วจะได้เต็มแก้วพอดีจ้ะ อัตราส่วนน้ำเชื่อม เพื่อนๆจะต้มมาจากน้ำตาลทรายแดงหรือว่าทรายขาวก็ได้เด้อจ้ะขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะพี่น้อง อัตราส่วนที่ใช้2 ออนจ้ะ2 ออนก็ประมาณ45 ml เด้อพี่น้อง ส่วนสูตรน้ำเชื่อมก็ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆแล้วเด้อจ้า เพื่อนๆสามารถเปิดดูย้อนหลังได้จ้ะ บ่ว่าเทศกาลไหนๆเครื่องดื่มน้ำแตงโมก็สามารถทำกินได้เด้อพี่น้อง ยิ่งช่วงนี้เทศกาลกินเจเนาะจ้ะ อันเขาเจ้าก็สิบ่ได้กินอันเมนูนมเนาะพี่น้อง เมนูผลไม้นี่ล่ะก็สิเป็นอันตัวเลือกอีกทางหนึ่งจ้ะ ปั่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ มาเทใส่แก้วดูหน้าตากันค่ะเพื่อนๆ เมนูแตงโมปั่นค่อนข้างทำง่ายนะคะ ส่วนผสมก็ไม่ยุ่งยากจ้ะ อันนี้สูตรทำขายเด้อพี่น้องที่หนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกมาแบ่งปัน เพื่อนๆสามารถเอาไปทำกินทำขายได้เลยจ้ะ มักหวานก็ใส่น้ำเชื่อมเพิ่มเด้อพี่น้อง สูตรนี้สิบ่หวานปานใดจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งเมนูต่อไปกันเลยพี่น้อง สิพาพี่น้องทำเมนูโกโก้ปั่นจ้ะ ลงมือทำกันเลยจ้า จะใส่นมข้นจืดเด้อจ้ะพี่น้อง ปริมาณตวงอยู่ที่90 ml จ้ะ สูตรนี้สิพาพี่น้องทำบ่ละลายผงโกโก้เด้อพี่น้อง แล้วก็บ่ใส่ครีมเทียมนำจ้ะ ส่วนผสมต่อไปจ้ะ จะเป็นนมสดรสจืดเด้อพี่น้อง นมสดรสจืด UHT ปริมาณตวง 45 ml เด้อพี่น้อง เท่ากันเลยจ้ะ 45 ml บ่ละลายผงโกโก้ แล้วก็บ่ใส่ครีมเทียมพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยนมข้นหวานจ้ะ นมข้นหวาน 45 ml อันนี้หวานหน่อยๆ พี่น้อง บ่หวานหลาย จะออกเข้มๆ ออกขมนิดๆ สูตรที่หนุ่มบ้านนามาแบ่งปันนี่จ้ะ คันเพื่อนๆ มักทานหวานก็สามารถเพิ่มน้ำเชื่อมได้เด้อพี่น้อง ขนาด 2 ออนซ์จ้ะ ใส่น้ำเชื่อมลงไปเลยจ้ะ 2 ออนซ์ ตามด้วยน้ำแข็งหนึ่งแก้วเด้อพี่น้อง ที่ตวงด้วยแก้วขนาด 16 ออนซ์จ้ะ แล้วก็ตักเพิ่มอีกนิดหน่อยเด้อพี่น้อง เวลาปั่นแล้วแล้วเทใส่แก้วมันสิได้เต็มแก้วพอดีจ้ะ ส่วนผสมต่อมา คือผงโกโก้ของเฮานั่นเองพี่น้อง หนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกสิใส่ผงโกโก้ที่บ่ละลายน้ำร้อนเด้อพี่น้อง ตักใส่ลงไปเลยจ้ะ 1 ช้อนโต๊ะ ตักพูนช้อนเลยเด้อพี่น้อง ตักใส่พูนช้อนเลยจ้ะ เรียบร้อยพี่น้อง ส่วนผสมครบแล้ว มาลงมือปั่นกันเลยจ้ะ ปั่นเสร็จแล้วมาเทใส่แก้วดูหน้าตากันเลย ขออนุญาตเอาน้ำให้ลูกค้าก่อนพี่น้อง เรียบร้อยจ้ะ แก้ว 16 ออนซ์ ทุกสูตรน้ำปั่นหนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกก็สิทยอยลงคลิปให้เด้อพี่น้อง ที่ใส่แก้วขนาด 16 ออนซ์จ้ะ ถ้ามักสูตรน้ำปั่นของหนุ่มบ้านนาและสาวบ้านนอกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกนี่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ จ้ะ เมนูโกโก้ปั่นตามสไตล์หนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง แล้วค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้า คลิปนี้สวัสดีจ้า